When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way.
เหรียญสิบบาทรุ่นใหม่แสงทองสองทางให้ในราคาที่สูงใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ ติดต่อเรามาได้ยินดีรับกับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาเหรียญสิบบาทรุ่นใหม่ที่เป็นแบบพระเศียรใหญ่เรารับซื้อ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า หรือพระเครื่องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปใหม่ๆที่แสงทองสองทางมีการประกาศรับออกไปบางรุ่นบางอย่างบางเหรียญ บางปีพศอาจจะมีความต้องการใน จำนวนจำกัดท่านกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับท่านใดที่มีเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่มีสภาพ สวยๆว่ามีลวดลายต่างๆที่สวยงาม น่าเก็บสะสมต่อเรามา สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ผลิตตั้งแต่รัชกาลที่สามเป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่เก้า ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เป็นปกติหรือว่าเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิต หรือธนบัตรพระเครื่องต่างๆเรายินดีพิจารณาสำหรับเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม ให้ในราคาที่สูง สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามและ ที่อยู่ติดต่อสำหรับเหรียญ ของเรา สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าเอาละวันนี้นะครับแสงทองสองทางก็มีเหรียญรุ่นใหม่ๆที่ทางช่องของเรานั้นก็มีความต้องการและก็เปิดรับมา นานแล้ว ก็ได้มาสัก ระยะหนึ่งแล้วนะครับได้มาพอสมควรสำหรับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั้นแบ่งปันเอามาให้สำหรับเหรียญสิบบาทรุ่นใหม่ที่เป็นแบบพระเศียรใหญ่ วันนี้จะเป็นปีพศใดก็ติดตามกันในคลิปก่อนที่เราจะ มาพูดคุยเรื่องเหรียญสิบบาท ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ว่าราคาเราจะให้มากน้อยขนาดไหนและก็ น่าสนใจหรือเปล่า นะพี่น้องอ่าก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยในคลิปนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่ะเราไปที่เหรียญสิบบาทได้เลยพี่น้อง เหรียญสิบบาทรุ่นใหม่ ผลิตขึ้นมาทั้งสิ้นสิบปีพศด้วยกัน และมีอยู่สามปีพศที่ถือได้ว่าติดอันดับความหายากเออพี่น้อง ติดอันดับความหายากสามปีพศด้วยกันซึ่งเหรียญสามปีพศในมือของแสงทองสองทางเนี่ยพี่น้องคิดว่าเป็นปีพศใดเอามาดูกันนะครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่เป็นแบบพระเศียรใหญ่ภายในวงขอบเหรียญนั้นจะระบุเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นเล็กหรือว่าเหรียญรุ่นใหญ่ จะระบุเหมือนกันอาจจะแตกต่างกันที่ ตัวอักษรที่มีความเล็กความโตไม่เท่ากันสำหรับเหรียญรุ่นเก่ากับเหรียญรุ่นใหม่เนาะส่วนอื่นๆนั้นระบุเหมือนกันจะแตกต่างกันที่ดีไซน์ของเหรียญเหรียญรุ่นเก่าเขาจะมีสันขอบทองเหลือง แต่เหรียญรุ่นใหม่จะไม่มีวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบเหมือนกันนะพี่น้อง ด้านหลังนี้ อ่านะครับพี่น้องเห็นก็โอ้โห แต่ยังนะพี่น้องยังยังเหลืออีกหนึ่งปีพศที่เราให้ราคาที่สูง มากเลยทีเดียวนะครับมากกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าตัวอ่ะเรามาดูเหรียญน้ำจิ้มก่อนละกัน เหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากเหรียญหนึ่ง ยอดการผลิตเพียงแค่สามล้านเหรียญเท่านั้นเองเออพี่น้องสามล้านเหรียญนะครับเอ๊ะมันมีปีพศใดที่มีราคาสูงกว่า ที่ผลิตมาเพียงแค่สามล้านเหรียญล่ะนะครับเออใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นๆว่าพี่น้องมี นะครับมีเก็บสะสมสำหรับเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามถือได้ว่าเหรียญปีห้าสี่เนี่ยยังถือได้ว่าสมบูรณ์นะครับยังถือว่าสมบูรณ์ เพราะว่า เท่าเท่าที่แสงทองสองทางมีข้อมูลและก็ได้รับจากพี่ๆน้องๆส่วนมากแล้วจะมีแต่สภาพประมาณนี้นะครับน่าสะสมนะพี่น้องถึงแม้จะผลิตออกมาน้อยแต่สภาพของเขายังถือได้ว่าสวยงาม นะครับขนาดนี้แสงทองสองทางถือว่าสมบูรณ์มาก นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ยอดการผลิตนั้นเพียงแค่สามล้านเหรียญ ยู เอ็น ซี เขาประเมินที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาท เหรียญพวกนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญของ ปีพศเดียวกันทั้งหมดนะครับดูสภาพนะพี่น้อง ดูสภาพ จะออกแนวลักษณะ คล้ายๆกันทั้งหมดนะครับ ของปีห้าสี่เนี่ย สภาพนั้นเขาจะใกล้เคียงกันเพราะว่า เหรียญรุ่นนี้เพิ่งจะออกมานะครับผลิตออกมาเป็นปีพศที่สี่ของเหรียญรุ่นใหม่เนาะส่วนสภาพนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้ถือว่าสภาพนั้นยังอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้จะผ่านการใช้งานนะครับ เออเดี๋ยวราคาการซื้อขายปีพศนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับเราไปที่เหรียญ ที่ว่ากันนะครับพี่น้อง เหรียญที่ว่ากันนี้เออก็เป็นเหรียญรุ่นใหม่เหมือนกันนั่นแหละถ้าใครมีเหรียญปีพศนี้ ติดต่อแสงทองสองทางมาได้นะครับ ยินดีรับกับพี่ๆน้องๆลุงป้าอาสำหรับเหรียญสิบบาทรุ่นนี้ซึ่งยอดการผลิตเขาผลิตออกมาเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพัน เหรียญเท่านั้นเอง เออเป็นปีพศไหนพี่น้องเป็นปีพศไหนด้านหน้านั้นจะเหมือนกันนะครับ วงขอบก็ไม่มีอะไรแตกต่าง ยู เอ็น ซี เขาประเมินที่สี่ร้อยบาทถ้าพี่น้องมีเทียบเท่า ยู เอ็น ซี นะครับเหรียญปีพศนี้ มี สภาพเทียบเท่า ยู เอ็น ซี แสงทองสองทางยินดีให้เหรียญละ สามร้อยห้าสิบ บาท ฟังไม่ผิดนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาท สำหรับเหรียญปีพศนี้ นะครับ ส่วนปีพศ สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ นะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แสงทองสองทางยินดีรับกับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาเหรียญละ หนึ่งร้อย บาท นะครับ เหรียญละ หนึ่งร้อย บาทที่ผ่านการใช้งานนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ยังอยู่ในหลอดในถุงยินดีรับกับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาเหรียญละ สองร้อย บาท นะครับ เหรียญละ สองร้อย บาท ส่วนปีพศนี้ นะครับ ส่วนปีพศนี้ถ้ายังอยู่ในหลอดในถุงยินดีให้ สามร้อยห้าสิบ บาท เออถือว่าสูงนะครับ ต่อเหรียญนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเหรียญ เป็นไงมั่งล่ะนะครับพี่น้อง เหรียญ สิบ บาทรุ่นใหม่นะครับ ที่ทั้งสองปีพศนี้ ถ้าพี่น้องมีอยากจะแบ่งปันนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ พี่น้องยินดีรับกับพี่ๆน้องๆลุงป้าอาสำหรับเหรียญทั้งสองปีพศนี้ในสภาพเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีความพิเศษอะไร แต่ถ้าพี่น้องมียังอยู่ในหลอดในถุงที่เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ที่ยังอยู่ในหลอดในถุงยังไม่ได้แกะหลอดแกะถุงนะครับ ยินดีรับกับพี่ๆน้องๆในราคาที่ กล่าวไปข้างต้นนะครับ พี่น้อง ติดต่อมาด่วนนะพี่น้องติดต่อมาด่วนเพราะว่าแสงทองสองทางก็ต้องการเหรียญทั้งสองปีพศนี้เพื่อการเก็บสะสมนะครับในอนาคตข้างหน้านั่นเองเนาะพี่น้องขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับรีบหากันนะพี่น้องรีบหากันก่อนที่คนอื่นจะคว้าไปกินเสียก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ